เฮ้ย เข้ามาทำไมวะ อาบน้ำด้วยดิ
ไอ้ ไอ้ โอ้
เดี๋ยวตั้งใจดูตั้งใจดูตั้งใจดูอย่าหลุดอย่าหลุด
กลืนน้ำลายทำไมอ่ะ กลืนน้ำลายทำไมอ่ะ
จะหยุดยัง
อยาก
เออ
เขาบอกให้จับไว้ ห้ามปล่อยมือพ่อหนุ่มหนวดเขียวคนนี้เด็ดขาด
จะหยุดยัง
อยาก
เออ
หายใจไม่ออก
อยู่นิ่งๆ นิ่งแล้วเนี่ย เสร็จยังอ่ะ
โอ้ย
นับหนึ่งถึงสามถ้าน้องไม่ปล่อยเราจะนอนตรงนี้กันนะ
ทิ้งบอกไว้อย่างนี้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว โอ้ อะไร
ให้ความร่วมมือเต็มที่ ยามที่ดูแลทางเข้าออกรายงานมาว่า
ทำไมหน้าแดงขนาดนั้น
พบเจอรถไม่สวมป้ายทะเบียนจอดอยู่ไม่ไกลจากหน่วยงาน
โอ้ย
ดูดู
ท่าน
ที่ย้อนกลับมา
อยากให้แกแฟ้มคดีเก่าคดีหนึ่ง
ต้องการดูอันไหน
คดีอะไรวะ
ก็ดูรวมรวม
คดี
ก็ดูรวมรวม
นับหนึ่งถึงสามถ้าน้องไม่ปล่อยเราจะนอนตรงนี้กันนะ
พูดแหละนับหนึ่ง
อ๋อคือฟังไม่ได้ยิน ฟังไม่ได้ยินมา
เดี๋ยวบอกให้
โอ้ยตรง
โอ้ ไปเรื่อยพยายามเป็นคนไปเรื่อย น้องรุ่นเลย